สไลเดอร์เยอะเลย ไปเลย มาเลยค่ะ อุ้ย ขึ้นเลยค่ะ นี่ขึ้นตรงนี้ มาเลย <laughs> เอ๊ะมีหน้าต่างด้วยเหรอคะ อ๋อ อ๋อปิดประตูค่ะ
มีหน้าต่าง ตรงนี้ก็เข้า
ปีนขึ้นได้เลยค่ะ มาเลยมาแล้วสไลเดอร์ลงมาเลยลูก ยา ปีนขึ้นได้เลยลูกเกาะขึ้นไปเลย เกาะได้เลยลูกเกาะเลยไม่เป็นไร นี่ต้องขึ้นทางบันได เดี๋ยวแม่จับช่วยจับป้าเลย แม่จ๋าช่วยจับไปเลยค่ะ ทางนี้มาจับมือกัน โอเคนี่ข้างๆพี่จ๋าเลยมา ลงคู่กันเลยนะ1 2 3เก่ง มาเลย ทางนู้นก็ไปได้ลูกเท่ากันเท่ากันความสูงเท่ากันลูก วู้ ลงมาเลยลูก ค่อยๆเอาขาลงมาลงมาเลย ชอบไหมคะ Good ไปทางนู้นเลยค่ะมาเร็วมาเร็ว ก็ โอ้โห สไลเดอร์ปราสาทใหญ่ จ๋าลูก ขึ้นทางไหนลูก อ่ะขึ้นมาทางนี้ เธอ อ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ ลงมา เอาขาลงเอาขาลง ไม่เท่าไหร่มา เออ <laughs> very good ไปเลย หนึ่งสองสาม ยาฮู <laughs> ทางนี้ลูกโผล่มาทางนี้ค่ะ ลงมาหนู พี่เธอ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่จ๋าพามาเล่นใหม่นะคะ โอเค โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่จ๋า บ๊ายบาย ไป